ถึงทะเลแล้วเย้ ว้าว ไม่ถึงอ่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아.
นี่เนี่ยก็จะเป็นจุดชมวิว
매 번 거 짓 말로 흔 들어 난 나 를
สวยๆนะคะ ตอนกลางวันกลางวันก็จะร้อนนิดๆแต่ตอนเย็นเนี่ยลมพัดสบายมากเลยค่ะ
모든 게 다 상 처로 남아. 이미 어긋 나 버 린 너와 나
อ่าตลิ่งชันโฮมสเตย์เป็น ที่พักติดทะเล แล้วก็มีร้านอาหาร
하루하루 쌓여 가 고 있는 식 어버 린 내 맘
นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้ามาพักที่เนี่ยก็คือจะมาแบบ สังสรรค์ แล้วก็เลี้ยงรุ่น
이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ช่องพี่องุ่น Channel วันนี้นะคะงงสิพี่ขึ้นมาบนรถแล้วพี่มาถ่ายคลิปได้ยังไง วันนี้พี่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลิ่งชันโฮมสเตย์อยู่ตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาโรงแรมที่พักจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังเดินทางค่ะ จากหาดใหญ่นะคะ ไปที่โฮมสเตย์ตลิ่งชันกันเนาะ
เออติตลิ่งชันโฮมสเตย์นะคะ
ใช่ ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่ถ้ามาจากยะลาแล้วก็ไปตลิ่งชันโฮมสเตย์เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับเศษนิดๆนะคะ แล้วก็ตลิ่งชันโฮมสเตย์เนี่ยจะติดกับทะเลอ่าวไทยด้วยนะคะ
เอาไทย ค่ะ แล้วตลิ่งชันนี้นะคะมันเป็นโฮมสเตย์ที่แบบว่ามีมีหลาย ๆ เจ้ารวมกันอยู่เป็นจุดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ไกลจากหาดใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ก็เขาจะชอบไปจัดงานเลี้ยงกันสะดวกสบายมีของให้ครบทุกอย่าง เราก็ไปแต่จะไปปิ้งย่างอะไรเราก็เอาแต่อุปกรณ์ไปพวกเครื่องใช้เครื่องอะไรแบบนี้อาหารเราเอาไปเอง เครื่องใช้อะไรก็เอาไปบางส่วน แต่ส่วนมากนะคะเขาจะมีบริการให้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันมีโฮมสเตย์กี่โฮมสเตย์เนาะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เออแล้วก็
ว่าทำไมเขาถึงชอบจัดงานกันตรงนั้นแล้วจะมีโฮมสเตย์กี่แบบให้เราไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงแล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูค่ะ
ขณะนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง ตลิ่งชันโฮมสเตย์แล้วค่ะ เพื่อนที่มาจากหาดใหญ่นะคะ พอถึงสี่แยกนกเขานะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาประมาณ แปด กิโลค่ะ ก็จะถึงที่นี้แล้ว แล้วก็ที่ตลิ่งชันโฮมสเตย์ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นโฮมสเตย์ติดกันประมาณสามหลังค่ะสามเจ้าของ ซึ่งใครจะเลือกพักตรงไหนก็ได้นะคะ แต่เราวันเลือกที่ตลิ่งชันโฮมสเตย์ค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงแบบไหน ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ที่นี้นะคะ ข้างหลังอะค่ะ จะติดกับทะเลอ่าวไทยค่ะ
ครับผมเสริมให้อีกนิดนึงนะฮะถ้าเพื่อนๆมาจากอำเภอหาดใหญ่นะฮะ พอมาถึงสี่แยกจะนะนะฮะที่มีสัญลักษณ์รูปนกเขานะฮะเป็นกรงนกเขาก็แยกเข้ามาอีกประมาณแปดกิโลเมตรนะฮะก็จะมาถึงตลิ่งชันโฮมสเตย์ตรงนี้เลยครับ
ใช่ นี่คือที่พักของพวกเรานะคะก็จะพาไปดูข้างในค่ะว่าเขามีที่พักแบบไหนยังไงแล้วทะเลแบบไหนติดทะเลยังไงนะคะแล้วข้างบนที่ติดกับทะเลอะค่ะเขาจะเป็นร้านอาหารนะจริงๆแล้วอ่ะก็จะมีที่เช็คอินให้อะไรด้วยค่ะสวยค่ะ ตรงนี้คือหน้าห้องที่พักพวกเรานะคะชมดาวหนึ่งก็ห้องละ หกพัน ก็ติดกับหน้าหน้าห้องอะติดกับทะเลเลยใช่ไหมสวยเออ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวด้านหน้านะคะเอาไว้เวลาแบบปิ้งย่างทำกับข้าวกินนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูที่พักอื่นๆว่ามีสไตล์ไหนให้เลือกมั่งเวลาคนจะมาพักนะคะ
ตรงนี้บริเวณนี้นะคะตั้งแต่ห้องจนถึงทะเลเลยเขาจะให้เราหมดเลยคือ หกพัน นี้เรามีสิทธิ์จะปิ้งย่างหรือว่าทำอะไรก็ได้บริเวณของเรานี้ก็คือ หกพัน
แล้วก็ในตัวห้องพักนะคะจะมีคาราโอเกะแล้วก็มีเตียงสองชั้นพี่ฝนด้วยค่ะ
มีเตียงทั้งหมดกี่เตียงเจ้
มีเตียงทั้งหมดสามเตียงนะคะ นอนได้ประมาณห้าคนเลยห้าคนบนล่างก็รวมกันสิบคน
สิบคน
สิบคนนะคะ
แต่เขาบอกประมาณสิบห้านะนอนได้จริงๆอ่ะสิบห้า
แล้วก็ในห้องนี้นะคะจะเป็นชั้นหลังคาสามารถนอนได้ด้วยทุกคนมีแอร์ฉ่ำๆเลย ตรงนี้มีชิงช้าให้เรานั่งถึงสองตัวเลยค่ะ นี่
ตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าห้องเราอ่ะเป็นบริเวณของเราหมดเลยพื้นที่ของเราสำหรับปิ้งย่างสำหรับอะไรคือเขายกให้เราไปแล้วเราเขาก็มีชิงช้าให้นั่งเล่นสองตัวแล้วก็เนี่ยมีโต๊ะให้เรานั่งอะไรพอพ้นอย่างนี้ไปตรงนี้คือของพวกเราเลยใช่ไหม
เย
ไม่มีใครมายุ่ง้ละ
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ของที่พักเรานะคะ จะเดินแบบตรงนี้ก็จะนั่งกินข้าว
เนี่ยปิ้งย่างตรงนี้ทำกับข้าวกินตรงนี้แล้วก็นั่งกินตรงนี้เลยสบายสบายดูทะเลไปด้วยเนาะ
ได้หมดเลยค่ะ ชิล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 
ชิลๆค่ะ
แล้วเขาก็จะมีห้องครัวให้ด้วยนะคะ
ข้างหลังนี้นะคะก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ไว้สำหรับรับลูกค้าทั่วไปเนาะลูกค้า walk in เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอถึงเวลาที่เขาจะให้เราพักได้ก็คือ
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งอะนะจริงๆแล้วส่วนของเราอ่ะเขาจะไม่รับลูกค้านอกแล้วไม่รับลูกค้า
ใช่ค่ะ
walk in ลูกค้า walk in ก็จะอยู่ประมาณนี้กับข้างบนแต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าเขาขอหน่อยนึงจนถึงกว่าพวกเราจะมาทำอาหารกันแล้วเขาก็จะไม่ยุ่งแล้วค่ะเป็นส่วนตัวนะคะเขาจะไม่ให้ใครยุ่งกับเราแต่ตรงนี้คือส่วนรวม
แล้วก็อันนี้นะคะ เราก็จะมีทางชั้นล่างชั้นบนนะ อันนี้สำหรับส่วนรวมนะคะ ก็จะมีวิวด้านบนจะมองเห็นทะเลอันกว้างขวาง กลางคืนก็จะมีเรือแล่นมาด้วยนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the
นี่คือห้องอาหารค่ะสำหรับสั่งของทานใช่ไหมน้องไอติม
ครับไอติมมี
แล้วก็อาหาร
มีกาแฟ
ไอ
กาแฟ
กาแฟ
ติม
สด
กาแฟสด
ไอติมเครื่องดื่มกาแฟมีหมดครบทุกอย่างจบที่นี่ทีเดียวค่ะ นี่ทุกคนดูสิคะมีไอติมที่เด็กๆชอบด้วยนะคะ อร่อย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาคุยกับ
น้องบังครับ
น้องบังเนาะเป็นพนักงานที่นี่เหรอคะ
ครับเป็นพนักงานที่นี่
ค่ะอยากจะถามว่าห้องอาหารหรือว่าห้องเนี่ยบริการเครื่องดื่มอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงแบบไหนคะ
อ๋อที่นี่บริการอาหารเครื่องดื่มมีกาแฟสดและก็มีอาหารจานเดียวมีส้มตำอะไรแบบนี้ครับอ่า
เออ
บริการแปดโมงถึงสองโมงสองทุ่ม
นี่สำหรับลูกค้า walk in เข้ามาใช่ไหมคะ
ครับมีลูกค้าบริการห้องพักและก็มีลูกค้านอก
แต่ถ้าใครที่ว่าแบบแบบเอาของมาทำทานเองปิ้งย่างเองอะไรก็คือตรงนี้ก็ยังบริการอยู่เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมนะครับแค่บริการแค่สองทุ่มเองครับ
อ๋อ อ๋อคือบันไดขึ้นชั้นสองเนาะไปเป็นจุดชมวิวข้างบนแล้วก็เป็นที่
โอเค
นั่งชมวิวชิลๆอะไรประมาณนี้ค่ะใครก็ได้ขึ้นมามีสิทธิ์ขึ้นทุกคนนะคะมีวิวสวยๆ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ชั้นสองของร้านอาหารแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดชมวิวสวยๆนะคะ ตอนกลางวันกลางวันก็จะร้อนนิดๆแต่ตอนเย็นเนี่ยลมพัดสบายมากเลยค่ะ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งมีโต๊ะให้นั่งหลายตัวมากเลยนะคะหันไปทางนี้เนี่ยจะมองเห็นทะเลเลยนะคะ แล้วก็ทะเลก็จะแบบสวยงามสีสวยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ
ทะเลที่นี้นะคะก็เป็นทะเลอ่าวไทยอะค่ะน้ำก็จะได้ประมาณนึงนะมันไม่เหมือนกับอันดามันนะคะแต่ก็ชายหาดเขาก็เล่นได้ค่ะโอเคน้ำก็ไม่ลึกนะคะเป็นแนวลาดลงไปไม่น่ากลัวค่ะก็วิวก็ใช้ได้ค่ะสวยดีเหมาะสำหรับนะคะ ทุกๆคนเพื่อนๆที่ว่ามาจัดปาร์ตี้จัดเลี้ยงหรือว่าสถานราชการอะไรมาจัดงานอะไรแบบนี้ค่ะเหมาะเลยค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is
สถานที่นี้นะคะตลิ่งชันนี้นะคะ ว่าทำไมมันถึงเหมาะกับการที่มาเลี้ยงคนเยอะๆเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะหนึ่งสถานที่เขาอะค่ะไม่ค่อยแพงค่อนข้างจะโอเคอยู่นะคะแล้วก็สองที่นี้นะคะก็คือมันใกล้มันไม่ไกลมันเป็นตรงกึ่งกลางอะค่ะคือถ้ามาจากหาดใหญ่ก็ใกล้มาจากยะลานาราอะไรนี้ก็จะใกล้ค่ะไม่ต้องไปไกลนะคะและที่แน่ๆก็คือว่าเขามีอุปกรณ์ให้เราครบหมดเลยปิ้งย่างอะไรครบหมดเราก็พาแต่พวกอาหารอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีน้องๆเขาบริการเต็มที่เช้าก็มีแถมอาหารเช้าให้หนึ่งมื้อ ค่ะตรงนี้นะคะพูดแล้วลมก็แรงแรงมาก แบบ ถ้าจะมาชิวๆอ่ะก็น่าจะไม่ชิวเท่าไหร่แต่ถ้ามาแบบจัดงานอะไรโอเคเลยค่ะค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를.
ตอนนี้นะคะเราจะลงไปดูทะเลที่หน้าที่พักอะค่ะหน้าหน้าหน้าฟอนต์เราเลยว่ามันเป็นยังไงแบบไหน น้ำจะใสไหมดำไหม
อันนี้นะคะเป็นทะเลอ่าวไทยนะทุกคนไปลงไปกันเลย
ไป
อืมกลัว ระวังลื่นระวังลื่น
ไม่มีทางลื่นหรอก
มัน โอ้ไม่มีทางลื่นเลยเมื่อกี้หมุนลื่นแล้ว
รองเท้าย่าไม่ลื่น
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหาดทรายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นหาดทรายทะเลเนี่ยซึ่งคนที่พักหรือคนที่มาใช้บริการในการรับประทานอาหารเนี่ยสามารถลงมาเล่นได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
เล่นน้ำได้ด้วยนะมันมันไม่ลึกดูแล้วเด็กเล่นกันแล้วก็ชายหาดเขาทรายเนียนนะทรายอ่ะสะอาดเนียนมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าน้ำเนี่ยอาจจะไม่ใสหรือทรายอาจจะไม่ขาวเหมือนทะเลที่สงขลานะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมัน สภาพแวดล้อมแตกต่างกันนะคะแล้วในทะเลเนี่ยมีของเล่นให้เราหนึ่งชิ้นนะคะก็คือไอ้ที่ต่อยมวยอ่ะต่อยมวยทะเลนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ดูก่อนถ้าวันนี้คลื่นไม่แรงเดี๋ยวพี่มาเล่นให้ดูเลยเอาดูทุกคนคะตรงนี้นะคะก็คือเป็ดเป่าลมยักษ์นะคะที่ตรงนี้น่ะเขาจะมีไว้เนาะให้เราให้เรามาถ่ายรูปให้เรามาเล่นนะคะแต่ว่าสภาพคือเปื้อนทรายมากๆเลยสงสัยเด็กจะมากอดเยอะนะคะนี่จะเป็นเป็ดเป่าลมยักษ์นะคะเขาเอาไว้แบบโชว์เพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็ให้เด็กมาเล่นเพื่อความสนุกนะคะตัว โรงแรมเอ้ยที่พักโรงแรมตลิ่งชันโฮมสเตย์นะคะเขาจะมีเรือแคนูให้เราเอาไปพายในทะเลด้วยค่ะทุกคนนี่มีหลายลำมากเลยนะคะสมมุติมาสิบคนเนี่ยมานั่งกันได้เลยหลายๆลำนะคะแบ่งๆกัน
ค่ะนี้ก็ริมทะเลนะคะถ้าช่วงประมาณสักบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนี่จะร่มละเพราะพระอาทิตย์มันจะไปทางนู้นแล้วมันจะมีต้นไม้ใหญ่บัง ทุกๆคนเพื่อนๆที่ว่าแบบกลัวดำกลัวร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะมาตรงนี้ก็ดีนะตลิ่งชันคือมันจะไม่ร้อนอ่ะมันก็จะมีร่มเงาของต้นไม้ทำให้เย็นสบายนั่งติดทะเลทานอาหารได้เลยค่ะ ถึงจะไม่ได้มาพักก็ทานได้นะคะ ที่นี้เขาจะมีอาหารไว้บริการ คือมามาหาอาหารทานนะคะ แล้วก็นั่งริมทะเลได้เลยไม่ร้อนไม่ร้อน
อันนี้นะคะเหมือนที่คุณย่าบอกเมื่อกี้นะว่ามันจะไม่ร้อนอันนี้คือความจริงนะคะหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ้ยไม่ร้อนได้ไงวะเขาก็ต้องตัดต้นไม้เพื่อที่จะสร้างที่พักสิอันนี้นะคะเขาทำที่พักให้มีต้นไม้แบบเหมือนหลังคาชายยื่นมาได้เนี่ยเขาก็ให้ต้นไม้อยู่แล้วเขาไม่ตัดทิ้งนะคะลมก็จะเย็นมากๆเลยส่วนตรงไหนที่มีต้นไม้นะคะก็จะทำเว้นรูให้ต้นไม้เจริญเติบโต ขึ้นมา <laughs> เติบโตขึ้นมานะคะเพื่อที่จะแบบให้ลมมันพัดให้มันดูร่มเย็นนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.
ถ้าใครมีความตั้งใจนะคะ ที่อยากจะมาเที่ยวทะเลที่ใช้งบน้อยๆ ไม่มากมายอะไรประมาณนั้นนะคะคือมาทานข้าวพาครอบครัวมาทานข้าวอะไรก็ที่ตลิ่งชันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆหรือว่าหน่วยงานหรือว่าข้าราชการอะไรต่างๆ ที่จะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์วันเกิดงาน ต้อนรับหรือว่าอะไรใครนะคะ ก็มาที่นี้ได้ตลิ่งชันนะคะ ทะเลก็สวยประมาณนึงค่ะ แล้วก็งบประมาณก็ไม่เยอะเดินทางก็ไม่ไกลนะคะ ประหยัดไปหลายเรื่องนะคะ สถานที่ก็โอเคนะพูดถึงอากาศก็ดีค่ะ ข้างหลังเนี่ยทะเลก็สวยใช้ได้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นทะเลส่วนตัวเป็นหาดส่วนตัวของตลิ่งชันโฮมสเตย์นะคะซึ่งใครจะพาพี่ๆน้องๆญาติๆหรือครอบครัวมาที่นี่นะสะดวกมากเลยนะคะส่วนช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหลังมรสุมเนาะคลื่นก็จะสูงนิดๆนะคะลมก็จะแรงๆหน่อยๆถ้าเล่นเนี่ยเล่นได้แต่ว่าต้องแบบมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะส่วนช่วงอื่นๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะคะ แต่ว่าต้องดูไปช่วงๆนะการเล่นทะเลเนี่ยระวังอันตรายนะจ๊ะ
더는 참을 수 없을 것 같아.
สวย
매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나.
ไม่ถึงอ่ะ
하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내 네 자리는 없
เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวห้องพักชมดาวหนึ่งนะคะ เริ่มแรกนะครับ เข้าไปก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ห้องคาราโอเกะส่วนตัวนะคะ ก็จะเริ่มรีวิวจากตรงนี้ก่อนนะ
ส่วน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนในห้องพักของเรานะคะ มีแอร์ฉ่ำๆหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะมีที่นอนนะ ตรงนี้ จะเป็นเตียงสองชั้นแบบเดี่ยว อันนี้จะเป็นเตียงสองชั้นแบบคู่นะคะ นอนได้สองคน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เท่ากับว่าเรานอนได้ทั้งหมดกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สี่ เจ็ดแปด นอนได้สิบคนเลยทีเดียว นี่คุณย่าบ๊ายบายเดี๋ยวเนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูชั้นสองกันค่ะ ชั้นสองจะเป็นยังไงไป เริ่มตั้งแต่บันไดเสี่ยวเลย ขอแอคแป๊บนึง ไป นี่คือกลัวมากๆเลยนะคะ เป็นคนกลัวความสูง นี่ทุกคนดูวิวไปก่อนนะ นี่ กลัว กลัว นี่ทุกคนมาถึงชั้นสองแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูแล้วว่าเป็นยังไง นี่ นี่นะคะจะเป็นหลังคาแบบนี้ มีแอร์ด้านบนด้วยนะ นี่คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่แอร์ฉ่ำๆนี้ ตรงนี้ก็นอนได้นะคะ แต่เขาจะวางที่นอนให้ตรงนู้นนะ ตรงนี้จะเป็นประตูปิดนะคะ เราขอลงไปด้านล่างก่อน วิธีลงก็ เออ น่ากลัวเหมือนกันนะ โอ้ยขาสั่นแล้วค่ะทุกคน โอ้ พี่นะคะเป็นคนกลัวความสูงคนหนึ่งเลยโอ้ยขาสั่นจริงๆเลย น่ากลัวมากเลย แล้วแต่ละ อันนี้นะคะทุกคนสามารถมาพักได้เลยนะ ใครเนี่ยที่มาเยอะๆเนี่ยไม่ต้องกลัวนะเขามีทั้งชั้นล่างทั้งชั้นบนเลย ตอนแรกนึกว่าโดดหลังแล้วเข้ามาเท่านั้นแหละ เนี่ยของแท้ที่เดินได้เยอะจริงๆบ๊ายบาย
ค่ะนี่คือภายในห้องพักนะคะ ชมดาวหนึ่งเนาะมีทั้งหมดก็ สิบสอง สิบสองที่นอนก็เขาบอกแล้วพักได้ประมาณสิบห้าคนอ่ะในนี้
ใช่ค่ะ
ราคาก็ หกพัน บาทนะคะ แล้วก็พร้อมแถม ข้างหน้าฟอนต์ไปให้จนถึงทะเลเลย เป็นของเราหมดเลยคือเขาจะไม่ให้ลูกค้า walk in เข้ามายุ่งเลยเนาะที่ที่ในห้องนี้ก็มีแอร์มีของสะดวกสบายครบทุกอย่างแต่ว่าของทานหมายถึงว่า อาอาหารอะไรเรามาปิ้งย่างเองค่ะ ครั้งนี้ที่เรามากันเนาะก็เหมาะสำหรับ ทุกๆคนที่อยากจะมาเลี้ยง มาสังสรรค์ที่เป็นกลุ่มอะค่ะ เหมาะมากเลย ก็เนี่ยมาที่โฮมสเตย์
ตลิ่งชัน
ตลิ่งชัน นะคะได้เลยค่ะมีอะไรก็ติดต่อได้มีเบอร์โทรอะไรให้เรียบร้อยนะคะติดต่อกันเลยค่ะ
ทุกคนคะส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่เขาให้เราไปเลยนะคะตรงนี้ก็คือเต้นเต้นนี่นะคะก็จะเป็นห้องครัวส่วนตัวนะคะเวลาแบบเออเราไม่อยากปิ้งย่างด้านนอกอ่ะแต่เราอยาก เขาเรียกว่าทำครัวทำส้มตำเนี่ยมีครกมีอุปกรณ์พร้อมนะคะแล้วก็มีตู้เย็นด้วยตู้เย็นนี่คือเย็นเจี๊ยบนะคะแล้วก็จะมีทุกคนจะมีพวกฝาชงฝาชีจานชามกระทงกระทะไมโครเวฟเตาแก๊สพร้อมหมดเลยนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the end.
ตอนนี้ผมมาเจอเจ้าของกิจการนะฮะของอ่ารีสอร์ทอะไรแล้วครับ
โฮมสเตย์ครับตลิ่งชันโฮมสเตย์
อ่าตลิ่งชันโฮมสเตย์นะฮะให้เฮียแนะนำเลยครับชื่ออะไรครับ
ครับผม อ่าผมชื่อวิชาญนะครับอ่าตลิ่งชันโฮมสเตย์เป็นอ่าที่พักติดทะเลแล้วก็มีร้านอาหาร
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ลูกค้ามาพักที่เนี่ยก็คือจะมาแบบสังสรรค์แล้วก็เลี้ยงรุ่น
อ่า ครับ
ปาร์ตี้
ประมาณนี้ใช่ใช่ครับผมแล้วมีกิจกรรมหน้าหาดมีอะไรให้เล่นนะครับพวกเรือคายัก
ครับ ครับ
นะครับใครที่มาครับผม
อ่าตอนนี้ผมโยนเลยผมโยนให้เลยดีกว่านะให้พิธีกรภาคสนามเขาถามเลยอยากรู้อะไรเกี่ยวกับที่พักโฮมสเตย์เปิดมานานเท่าไหร่
ครับ ได้
ค่ะเปิดเปิดมานานสักกี่ปีได้แล้วคะที่นี้
อะไรก็ถามเลยครับ
หกปีแล้วครับผมอ่า
อ๋อการตอบรับดีใช่ไหมคะ
ก็ดีครับเพราะว่าติดทะเลบรรยากาศแบบนี้ก็คือสงขลาน้อยส่วนใหญ่เข้าไปเกาะยอไม่เหมือนบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ถ้าจะไปได้ก็อาจจะต้องไปถึงขนอมซึ่งมันไกล
ครับ
ค่าใช้จ่ายก็เยอะขึ้นตรงนี้คือค่าใช้จ่ายน้อยลงแล้วก็ได้ทะเลเหมือนกัน
นะครับ ใช่ถูกต้อง ใช่ ทะเลเหมือนกันอาจจะสวยกว่าอาจจะสวยกว่า
ฮะช่วงที่ผ่านมานะฮะปีใหม่ที่ผ่านมานี้เป็นไงฮะเต็มทุกห้องไหมครับ
ครับ ก็ได้อยู่ครับผมช่วงเทศกาลส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาแล้วก็ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่าอ่าผมถามนิดนึงลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลูกค้าละแวกแถวภาคใต้คืออ่าสามสี่จังหวัดตรงนี้นะ
ครับ สามจังหวัด ครับสามจังหวัดแล้วก็หาดใหญ่
อ่ามีไหมฮะมาจาก ภาคเหนืออีสานอะไรอย่างเนี้ย
นานๆเจอทีเคยเจอเหมือนกันมาจากมาจากเชียงใหม่เขาหนีตอนนั้นช่วงช่วงหนีอ่าอ่า
กรุงเทพ อ่าฮะ
พี เอ็ม ฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม
ครับอ๋อก็หนีมาทางนี้
สองจุดห้า เคยเจอเคยเจอครับ
นะฮะ
ก็
แต่ว่า ครับตอนนี้ตอนนี้เริ่มมีนักเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเลมาละ
ครับ
อ่าหลังโควิดนี้เริ่มเริ่มมากันเยอะไม่
อ๋อก็คือมาเลไทยเขาก็เปิดพรมแดนแล้วนะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้แล้ว
ใช่ครับมาเลเริ่มมากันเยอะแล้วครับ
นะฮะ คือราคามาเลกับไทยคิดเหมือนกันไหมฮะ
ราคาเดียวกัน
อ๋อคือเป็นมาตรฐานเลยนะฮะไม่แยกเชื้อชาติชนชาติไม่แยกประเทศ
ราคาเดียวกัน ใช่ครับ ราคาเดียวกันอ่าครับ
โอเค
ส่วนมากเวลาลูกค้ามานี่ส่วนมากจะจัดเป็นแบบปาร์ตี้หรือว่าแบบมาชิลๆทานอาหารอะไรส่วนมาก
มีทุกรูปแบบมาเลี้ยงรุ่นสังสรรค์เลี้ยงเกษียณเลี้ยงส่งนะครับแล้วก็เนี่ยใกล้ๆที่จะถึงเนี่ยก็จะมาเกี่ยวกับปัจฉิมเพราะว่าตอนเนี้ยจะเป็นช่วงปิดเทอม
แล้วมีที่พักแบบห้องรวมหรือว่าสองคนหรือว่าอะไรแบบไหนคะ
มีครับห้องห้องเล็กเนี่ยห้องครอบครัว Family เรามีอยู่สามห้องนะครับก็จะมีเอ่อเตียงสองชั้นด้วยไว้สำหรับลูกพ่อแม่ลูกเด็กๆส่วนใหญ่จะชอบเตียงสองชั้นครับ
ก็คือพิธีกรถามแล้วครับว่ารายละเอียดของห้องนี้มีแบบไหนรูปแบบยังไงบ้างจำนวนเท่าไหร่นะฮะเผื่อเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาพักที่ที่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็ถ้าเป็นห้องที่ส่วนรวมพักรวมหรือว่าเอ่อจัดงานอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่ประมาณกี่ห้องคะ
ครับ ถ้าแบบเป็นหลังนะครับที่ว่าเป็นกลุ่มสิบคน
ครับ
นะครับเรามีเอ่อสาม สามสามห้องสามห้องสามหลังแล้วก็จะมีสองหลังสำหรับกลุ่มใหญ่
ครับ ครับ
เป็นบ้านแฝดก็คือแยกหญิงชายอันนี้กลุ่มใหญ่ยี่สิบคน
อ๋อฮะ
แล้วก็มีห้องเล็กแบบห้อง Family อีกสามห้อง
อ่าฮะ
แล้วก็มีโซนร้านอาหารครับ
อืมก็คือในรายละเอียดของห้องพักนี้อ่าที่โฮมสเตย์ตลิ่งชันเนี่ย
คือ
ครับ
มีเพจของ Facebook อะไรไหมฮะ
มีครับเพจตลิ่งชันโฮมสเตย์เลยครับผม
อ่า อ่าชื่อนี้เลยนะฮะอ่าเผื่อ
อ่าใช่พิมพ์
ติดต่อมาได้เลยใช่ไหมคะ
เพื่อน
โทรมาได้เลย
ได้เลยครับผมยินดีเลยครับในเพจก็จะมีแอดมินคอยตอบตลอดนะครับอ่าเบอร์โทรอะไรก็จะมีสอบถามในแอดมินได้เลยครับแอดมินเขาจะคอยตอบ
ๆครับ ครับ ครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะผมสรุปเลยว่าให้เฮียเจ้าของกิจการให้โปรโมทแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอ่าอำเภอจะนะ
ตลิ่งชัน
ครับผม
นะฮะ ว่าคนใต้ส่วนใหญ่ทะเลสงขลามันอาจจะสู้ทะเลฝั่งอันดามันไม่ได้แต่เรามีดีตรงไหนให้เฮีย
ใช่ครับ
ให้เฮีย
พูดได้เลยครับ
โอเค
โปรโมทเลย
ก็ฝั่งเราถึงจะเป็นอ่าวไทยนะครับของเราเนี่ยข้อดีก็คือหนึ่งที่พักเราเนี่ยจะเป็นเน้นทะเลอาหารทะเลเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเป็นประมงเรือเล็ก
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเรือเนี่ยเขาออกทุกวันอาหารทะเลจะสด
มันสดมาก
อ่าเรื่องอาหารทะเลเนี่ยสดแน่นอนนะครับเพราะว่ามาปุ๊บตอนเช้าขึ้นบางทีลูกค้าก็ซื้อกลับบ้านหรือว่าคนที่มาพักเนี่ยสั่งเราไว้ก่อนเราก็จะซื้อเก็บไว้ให้ใครเข้าพักปุ๊บก็สามารถปิ้งย่างกันได้เลยไอเนี่ยได้ได้เอ่อข้อดีก็คือเรื่องอาหารทะเลสด
อ่ะ
ราคาก็ไม่แพง
ใช่
นะฮะ
ถูกกว่าตลาด
คือห้องพักก็คุ้มนะฮะคือพักรวมกันหลายๆท่าน
ครับ ครับผม
ลักษณะเป็นโฮมสเตย์คือไม่ใช่เป็นห้องสองคนสามคนไม่ใช่นะฮะนี่คือรวม
ใช่ครับ อ่าอ่าก็คือส่วนใหญ่ที่พักเนี่ย
นะฮะ
สไตล์เหมือนกับแนวบ้านพักตากอากาศ
อ่าฮะ
อ่าก็คือ
ครับครับ
เรามีครัวมีอะไรหมดก็คือหิ้วกระเป๋ามาแล้วก็เอาวัตถุดิบพวกเอ่อเครื่องปรุงอะไรมาอาหารทะเลจะสั่งจากเราหรือจะสั่งทางร้านอาหารก็ได้
ครับ ครับ
นะครับก็จะมาสังสรรค์กันแบบนี้
อ่าคือสรุปง่ายๆเหมือนกับเรามาพักรีสอร์ทของเราเองเหมือนกับเรามีบ้านพักตากอากาศเอง
ใช่ครับ
มีครัวมีที่นอนมีห้องน้ำ
อ่ามีคาราโอเกะสำคัญ
อ่าคาราโอเกะนะฮะ
ใช่สำคัญคาราโอเกะครับ
ครับครับ อ่าท้ายนี้เฮียอยากจะเพิ่มเติมอะไรไหมฮะอ่าพูดได้เลยครับ
ก็อยากจะให้มาเที่ยวกันใกล้ๆนะครับอ่าในช่วงวันหยุดหรือว่าวันธรรมดาเนี่ยร้านอาหารเราเปิดทุกวันนะครับไม่ไม่มีวันหยุดที่พักเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนตอนนี้ก็คือเอ่อเราเที่ยวกันใกล้ๆอุดหนุนกันเองชุมชนเพราะเราถึงแม้เราจะเป็นเมืองรองเราจะสู้กระบี่ภูเก็ตไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าในชุมชนของเราเนี่ยข้อดีก็คือหนึ่งเราเที่ยวใกล้ๆเวลาวันหยุดมันมีน้อยเราหมดกับค่าเวลาในการเดินทางเวลาสำคัญที่สุด
ครับ
นะครับอ่าเราประหยัดค่าน้ำมันประหยัดเรื่องเวลาเราพักผ่อนหยุดกันแค่สามวันเราก็จะเต็มที่ได้แต่ว่าถ้าเราไปไกลๆเนี่ยเดินทางไปหมดแล้วแปดชั่วโมงอะไรอย่างนี้ครับผมคิดว่าสำคัญที่สุดเรื่องเวลานะครับ
นะฮะผมในฐานะผู้ทำคลิปนะฮะขอสรุปอีกนิดนึงนะฮะว่าผมเคยมาพักหลายครั้งแล้วนะฮะมาจัดงานเลี้ยงสังสรรค์
ครับ ครับ
ก็การันตีได้เลยครับว่าที่อ่าตลิ่งชันโฮมสเตย์ตรงนี้นะฮะอ่าสะอาดสะดวกนะฮะแล้วก็
ครับ ครับผม
ราคาประหยัด
ปลอดภัยราคาประหยัด
มาสะดวก
นะฮะก็เชิญ
ค่าใช้จ่ายน้อย
ครับ
ใช
ใช่ไหม
่
แล้วก็ได้ทะเลเหมือนกันน่าจะ
ครับ
อะไรเหมือนกัน
ดีกว่าที่ว่าแล้วเนาะก็ขอให้กิจการของพี่เจริญ
นะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
รุ่งเรืองนะคะ แล้วก็วันหน้าวันหลังก็จะได้มาเยี่ยมเยียนกันใหม่ แล้วก็ขอให้เอฟ
ได้เลย
ซี ทุกท่าน ถ้ามีเวลาว่างอยากจะทะเลทะเลกันนะคะ อย่าลืมแวะมาที่นี้นะคะ
ครับผมยินดีครับผม
ค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
ค่ะณตลิ่งชันนี้นะคะก็มีอยู่สองโฮมสเตย์หนึ่งก็ตลิ่งชันโฮมสเตย์สองบ้านบีดโฮมสเตย์นะคะก็มีอยู่สองโฮมสเตย์ติดกันเลย คือถ้าเพื่อนๆหรือว่าทุกคนที่ต้องการจะมาที่นี้นะคะ ก็มาเลือกเอาว่าเราชอบใจหลังไหนหรือว่ารีสอร์ทไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลือกเอามีเบอร์โทรมีอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลือกเอาว่าเราเราอยากจะนอนตรงไหนหรือพักตรงไหนทานอาหารตรงไหน แต่วันนี้ที่พวกเรามากันเรามาพักที่ตลิ่งชันรีสอร์ทค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I.